แกโดน cancel งานหมดแล้วนะมุก ตอนนี้ทางแบรนด์สินค้ากำลังยกเลิกสัญญากับทางช่องอยู่ แต่ว่าเขากำลังเจรจากัน เออ ผู้ใหญ่ฝากมาบอกว่าช่วงนี้แกพักงานไปก่อนแล้วกัน พอเรื่องเริ่มเงียบอะค่อยว่ากันใหม่ รอบเนี้ยมันหนักกว่าครั้งก่อนเยอะเลย เดี๋ยวฉันต้องเข้าไปคุยกับเขาอีก
อืม ฝากด้วยนะพี่พิมพ์
แกยอมแลกขนาดเนี้ย มันคุ้มแน่นะมุก
ยิ่งกว่าคุ้มพี่พิมพ์ ชื่อเสียงของฉันมันอยู่กับฉันไม่นานอยู่แล้ว แต่ยายฉันต้องอยู่กับฉันไปอีกนาน เพื่อยายฉันทำได้ทุกอย่าง ถือว่าช่วยพี่โปรดด้วย มันเป็นทางที่ฉันเลือกแล้วพี่พิมพ์ อะไรที่ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันต้องยอมรับมันให้ได้ ไม่ต้องคิดมากนะ
แกจะไม่ให้ฉันคิดมากได้ไงวะ แกเป็นน้องรักฉันนะเว้ย เราสองคนผ่านอะไรกันมาต้องเยอะแยะ แต่นี่ฉันกลับช่วยอะไรแกไม่ได้เลย ไหนจะเรื่องของคุณนิตาอีก ไม่เคยคิดเลยว่าเขาอ่ะจะกล้าลงมือกับแกขนาดนี้ ทั้งๆที่เขาอ่ะเป็นคนเริ่มก่อนแท้ๆ
มันไม่แปลกหรอกพี่พิมพ์ คนที่ตกเป็นจำเลยมันคือฉัน ไม่ใช่เขา ฉันนี่แหละเป็นคนที่แย่งคู่หมั้นเขาไป เขาจะทำมากกว่านี้ก็ไม่มีใครว่าเขาได้หรอก ไม่เป็นไรหรอก อย่างน้อยๆก็ถือว่าตกไปละ
นี่แกจะเข้าไปคนเดียวใช่ไหม รอฉันก่อนไหม ฉันไปคุยงานแค่แป๊บเดียวเอง
ไม่เป็นไร วันนี้ฉันอยากเข้าไปคนเดียว ฉันมีเรื่องต้องคุยกับยายเยอะเลย พี่ไปจัดการเรื่องงานเถอะไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อน ตามใจแกนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรก็โทรหาฉัน ไม่ก็โทรหาโปรดก็ได้ แล้วก็โซเชียลเนี่ย ไม่ต้องเข้า ช่วงนี้มันไม่มีอะไรน่าดูเลย
รู้ไปแล้วนะเรื่องนั้นน่ะ ไปนะ
ฮัลโหล นิตา ทรงโปรดกลับไปแล้วนะ แต่พี่ตามดูต่อไม่ได้อะรถพี่เสีย กำลังรอช่างเข้ามาดู แล้วเธอเป็นไงบ้างนิตา เฮ้ย นี่มุกมณีนี่หว่าแล้วนั่นมาทำอะไรที่นี่วะ
มุกมาเยี่ยมแล้วนะยาย ไม่ได้มาหลายวันเลย ตอนนี้เราเปลี่ยนที่ใหม่กันแล้วนะ สบายกว่าเดิมเยอะเลยใช่ไหมยาย มุกก็ปิ่นมาคืนยายด้วยนะ ไม่ได้เอาไปขายแล้ว พี่พีบอกว่าขายไปก็ไม่พอค่ารักษาตัวยายอยู่ดี แต่เรื่องเงินยายไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่โปรดเขาจัดการไว้หมดแล้ว เขาเป็นเจ้าของโรงพยาบาลที่นี่ด้วย เขาบอกว่าเขาจะช่วยหาหมอดีๆมารักษายาย ยายจะได้หายไวๆมุกรอยายอยู่นะ มุกมีเรื่องอยากเล่าให้ฟังเยอะเลย <laughs> ยายต้องอยากตีมุกแน่ๆเลยอะ รีบๆตื่นมาฟังนะคะ
ฮะ แต่งงานเดือนหน้าเนี่ยนะ โอ้ my god อื้อหือยายสอนนะยายสอนทำอะไรไม่ถามลูกสักคำอ่ะ อืม นี่ฉันไม่อยู่เนี่ยฉันบินไปประชุมแค่วีคเดียวแค่นี้ก็เกิดเรื่องอะไรขึ้นมามากมายขนาดนี้เนี่ย อืม
แต่นี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะพี่โปรด เรื่องมันไปไกลแล้วอะ
พี่รู้ แต่พี่ก็ไม่คิดว่ามันจะมาไกลขนาดนี้อะปาน พี่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้วอ่ะ พี่ปฏิเสธไปแล้วทุกทาง แต่ผู้ใหญ่ฝั่งนู้นเขาก็ไม่ยอมเลยอ่ะ เขาเร่งรัดจะให้พี่แต่งงานกับนิตาให้ได้อ่ะ เขาแอบทำทุกอย่าง แอบเตรียมงานไว้หมดแล้ว
แล้วนี่เธอจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปเหรอตาโปรด โกหกทุกคนเนี่ยนะ
ใช่ครับอา ก็จนกว่าผู้ใหญ่ฝั่งนู้นเขาจะยอมยกเลิกงานแต่งอะครับ ผมถึงจะยอมหย่ากับมุกมณี
โอ้ยปวดหัวเฮเดก เยอะแยะไปหมด
มาไม่บอกกันเลยนะ
วันนี้ฉันอยากดื่มเงียบๆคนเดียว ขอโทษนะ
พี่เมย์
เธออยู่โรงพยาบาลตั้งหลายชั่วโมง เธอไปทำอะไรหรอมุกมณี บางทีจุดอ่อนของเธอก็อาจจะหาไม่ยากอย่างที่คิด
โอเคครับเดี๋ยวผมรีบไป
มีอะไรเหรอ
ตอนนี้ยังไม่มีครับอาพี่พีมาแค่โทรมาบอกผมว่าให้ผมไปตามมุกกลับอะครับ มุกแอบไปเฮล่าขับอีกแล้วอะ พี่พีมเขาก็เลยกลัวที่จะมีเรื่องเพิ่มอะครับ
งั้นให้ปรางไปตามให้ไหมคะ อืมคลับนั้นมีแต่ผู้หญิง ปรางเข้าน่าจะสะดวกกว่า
พี่มุกอย่ามากับเกรซ
อย่ามายุ่งกับฉันเกรซ
พี่จะไปไหน
พี่ยังไม่รู้เลยว่ายายนั่นเป็นใคร
พี่มุกเกรซรู้เรื่องหมดแล้ว เรื่องที่แม่เกรซทำ ทำไมพี่ไม่บอกเกรซเลยอะทำไมพี่ไม่รับสายเกรซเกรซแค่อยากคุยด้วย
เรื่องมันผ่านมาตั้งสองปีแล้ว รู้แล้วยังไง ตอนนี้พี่เปลี่ยนไปแล้ว
พี่ชอบผู้ชายจริงๆเหรอ เกรซไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็เรื่องของเธอไม่เกี่ยวกับฉัน
พอละเกรซไม่ต้องพูดแล้ว เธอใจร้ายกับเกรซมากเกินไปแล้วนะมุก
ก็ถ้าพี่ใจดีมากอ่ะก็ไปดูแลเขาเองเลยสิมาพูดกับฉันทำไม โอ๊ย ปราง
คุณมากับฉัน
เธอ นี่ เธอจะพาฉันไปไหน
คุณปล่อยก่อน
ฉันถามว่าจะพาฉันไปไหน
ไปที่รถ คุณมุกคุณใจเย็นหน่อยได้ไหม ทำไมคุณถึงชอบใจร้อน คลิปคุณเต็มโซเชียลไปหมดแล้วนะ
แล้วยังไง
ก็ฉันอยากให้คุณใจเย็นลง
จูบฉันสิ ถ้าเธอจูบฉัน ฉันจะใจเย็นให้เธอ
จับตาดูสองคนนั้นไว้ให้ดี ถ้ามีอะไรผิดปกติรีบโทรหาฉัน
ฉันไว้ใจเธอได้ใช่ไหมปรางดาว
ค่ะแม่ใหญ่
รู้ไหมว่าตอนนี้ในบริษัทเนี่ย มีแต่คนลือกันว่าตาโปรดเป็นเกย์
เพราะแบบนี้เธอเลยรีบจับตาโปรดแต่งงาน ถึงกับส่งยายปรางดาวตามเข้าไปดูถึงในบ้านเนี่ย
เอากระเป๋ามาด้วยแบบนี้ เธอคิดจะเอาตัวเองเข้ามาให้ฉันยุ่งแทนพี่โปรดจริงๆ นี่เธอคิดไม่ซื่อกับพี่สะใภ้เหรอปรางดาว
คุณเป็นพี่สะใภ้ฉันเหรอ
ให้เธอมั่นใจในคนคน นี้ อีกกี่ปีจะผ่านพ้น กี่เส้นทางที่เวียนวกวน จะไม่ยอมสับสน หรือเปลี่ยนแปลงโปรดเธอจงฟังฉัน ไม่ว่ามันจะดีร้าย เธอคือความรักยิ่งใหญ่ ก็ลมหายใจ มีแค่ เธอ